ข้อความในคัมภีร์ขุททกนิกาย อิติวุตกะ ทุกกนิบาตวรรคที่สอง วิตักกสูตร นี่ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพุทธคุณนะซะส่วนใหญ่ จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิตกสองประการ คือเขมวิตก หนึ่ง วิเวกวิตกหนึ่ง ของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมเป็นไปเนืองๆ คือวิตกสองอย่างเนี่ยนะเป็นไปแก่พระพุทธเจ้าบ่อยๆเป็นปกติเป็นอัธยาศัยนะคือเขมวิตกกับ วิเวกวิตกเนี่ยนะครับ เขมวิตกก็คือประเภทกรุณานั่นเองนะครับวิเวกวิตกก็คือสมาบัติทั้งหลายนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระตถาคตมีความไม่เบียดเบียน เป็นที่มายินดียินดีแล้วในความไม่เบียดเบียน วิตกนี้นั้น แลของพระตถาคตนั้นผู้มีความไม่เบียดเบียนเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในความไม่เบียดเบียนย่อมเป็นไปเนืองๆว่า เราจะไม่เบียดเบียนสัตว์อะไรอะไรผู้สะดุ้งหรือผู้มั่นคง ให้ลำบากด้วยการกระทำนี้นะครับ คิดยังไงว่าจะไม่ต้องเบียดเบียนใครเลยนะครับ วิตกก็คือมีกรุณาต่อสัตว์นั่นเองนะครับถ้ามีใจกรุณาต่อสัตว์แล้วที่จะคิดเบียดเบียน ต่อสัตว์ก็จักไม่มีเพราะฉะนั้นพระองค์นี้มีจิตไม่เบียดเบียนต่อสัตว์ทั้งหลายเพราะพระองค์นั้น มีเขมวิตกคือตรึกไปเนืองๆนั่นเองนะครับว่าจักไม่เบียดเบียนเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระตถาคตผู้มีความสงัดเป็นที่มายินดียินดีแล้วในความสงัด วิตกนี้นั่นแลของพระตถาคตนี้ ผู้มีความสงัดเป็นที่มายินดียินดีแล้วในความสงัด ย่อมเป็นไปเนืองๆว่า อกุศลเราละได้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นนั่นแล แม้เธอทั้งหลายก็จงเป็นผู้มีความไม่เบียดเบียนเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในความไม่เบียดเบียนอยู่เถิดนะพระองค์ก็แนะนำนะให้ให้มีเขมาวิตกเหมือนกันนะเหมือนกัน วิตกนี้นั่นแลของเธอทั้งหลายนั้นผู้มีความไม่เบียดเบียนเป็นที่มายินดียินดีแล้วในความไม่เบียดเบียนจักเป็นไปเนืองๆว่า เราทั้งหลายจะไม่เบียดเบียนสัตว์อะไรอะไรผู้สะดุ้งหรือผู้มั่นคงให้ลำบากด้วยการกระทำนี้ นะครับจะไม่นึกเบียดเบียนใครเลยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสงัดเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในความสงัดอยู่เถิด วิตกนี้นั่นแลของเธอทั้งหลายนั้น ผู้มีความสงัดเป็นที่มายินดียินดีแล้วในความสงัดจักเป็นไปเนืองๆว่า อะไรชื่อว่าอกุศล อกุศลเนี่ยอะไร อกุศลอะไรที่เราทั้งหลายยังละไม่ได้ เราทั้งหลายจะละอกุศลอะไรนะครับมันเกิดการใคร่ครวญมาวิเคราะห์นะครับ ว่าอะไรคืออกุศลใช่ไหมครับ แต่ก็เท่ากับว่าอะไรคืออกุศลอะไรคือสังโยชน์อะไรคือกิเลสเนี่ยนะจะต้องเอามาวิจัยให้หมด แล้วก็วิจัยต่อไปว่าเอ๊ะอกุศลอะไรมั่งที่เรายังละไม่ได้แล้วเราจะต้องละอกุศลอะไรต่อไปอีกเป็นต้นเนี่ยนะครับให้เอาสิ่งเหล่านี้มาตรึกบ่อยๆมาใคร่ครวญบ่อยๆนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า วิตกสองประการของพระตถาคตผู้เป็นพระพุทธเจ้า ผู้ครอบงำมารอันผู้อื่นไม่พึงครอบงำได้ ย่อมเป็นไปเนืองๆ พระตถาคตผู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นได้แสดงเขมวิตกข้อที่หนึ่ง คือกรุณานั่นเองนะครับ ลำดับนั้นได้ประกาศวิเวกวิตกข้อที่สองอันนี้คือสมาบัติทั้งหลาย เรากล่าวมุนีผู้บรรเทาความมืดผู้ถึงฝั่งผู้แสวงหาคุณอันใหญ่หลวง ผู้ถึงคุณอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายพึงถึง ผู้มีความชำนาญผู้ไม่มีอาสวะผู้ข้ามวัฏทุกข์อันเป็นยาพิษ ผู้น้อมไปแล้วในธรรมะเป็นที่สิ้นตัณหาผู้ทรงไว้ซึ่งร่างกายอันมีในที่สุดนั่นแลว่าผู้ละมารผู้ถึงฝั่งแห่งชรา พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีปัญญาดีมีพระจักษุรอบคอบ ผู้ปราศจากความโศกขึ้นสู่ปราสาทอันสำเร็จด้วยปัญญาคือธรรมะ ย่อมพิจารณาเห็นหมู่ชนผู้ยังข้ามความโศกไม่ได้ผู้ถูกชาติและชราครอบงำเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บนยอดภูเขาหินเพิ่งเห็นหมู่ชนได้โดยรอบฉะนั้นนี้ก็คือในวิตักกสูตรนะครับพูดถึงความคิดของพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ได้ตรึกอะไรมากคิดอะไรบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็คือมากไปด้วยเขมวิตกคือตรึกสงสารสัตว์ทั้งหลายนี่อย่างหนึ่งกับตรึกในการเข้าสมาบัติทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นฌานสมาบัติหรือพละสมาบัติแม้กระทั่งนิโรธสมาบัตินะครับพระองค์ก็ยินดีในสมาบัติทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ นั้นในอรรถกถาขยายบทว่าทเววิตักกาได้แก่วิตกชอบนะครับหรือสัมมาวิตกเนี่ยนะครับสองอย่าง คือวิตกนั้นถ้าโดยปกติแล้วเป็นชื่อของวิตักกะเจตสิกที่เกิดร่วมกับ จิต ทั้งหมดนะครับเว้นทวิปัญจ วิญญาณจิตสิบแล้วก็เว้นจิตที่เป็นทุติยฌานเป็นต้นไปนะครับจิตที่เหลือมีวิตกเกิดร่วมด้วยหมดเลย แต่วิตกที่เป็นอกุศลไม่เอาวิตกที่เป็นวิบากไม่เอาเพราะฉะนั้นเอาวิตกที่เป็นไปกับ อะไรครับถ้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เป็นวิตกที่เกิดร่วมกับมหากิริยาจิตทั้งหลายนะครับถ้าของพระอรหันต์นะนะ ในวิตกสองอย่างนั้นชื่อว่าวิตกนี่นะครับเพราะตรึกหรือเป็นเหตุตรึกหรือความตรึกหมายความว่าเป็นตัวที่ทำให้ตรึกนะครับ วิตกนั้นมีการปลูกฝังอารมณ์เป็นลักษณะ อ่านะอภิโรปณะใช่ไหมครับ นะอภิโรปณะลักษณะนะครับ มีการกระทบกระทั่งเป็นรสมีการนำจิตมาในอารมณ์เป็นเครื่องปรากฏนะครับเช่นวิตกถึงเรื่องใดก็เอาเรื่องนั้นแหละมาคิดนะครับวิตกมันเหมือนกับเป็นตัวที่ดึงจิตไปหาอารมณ์นั้นๆนะนะ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าทเววิตกาเพราะทำวิตกนั้นให้เป็นสองโดยประเภทแห่งวิสัยคือที่จริงนะวิตกเนี่ยนะครับจะนับหนึ่งก็ได้ก็คือสภาวะที่ตรึกนั่นแหละครับแต่แบ่งออกมาเป็นสองเนื่องจากอารมณ์นะนะเอาอารมณ์มาเป็นเครื่องแบ่งนะครับ วิสัยนี่แปลว่าอารมณ์ บทว่าสมุทาจรันติได้แก่ย่อมเป็นไปเนืองๆเสมอและโดยชอบ ก็อาการนี้มีความว่าขอบเขตหมายความว่ามีปกติเนี่ยนะครับให้วิตกเป็นไปกับสองเรื่องเนี่ยมากเหมือนกัน บทว่าตถาคตังอรหันตังสัมมาสัมพุทธังนี้โดยประโยคนั้นเป็นทุติยาวิภัตติลงในอรรถแห่งฉัตถีวิภัตติเป็นลักษณะของไวยากรณ์ มีอธิบายว่า วิตกสองประการของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ก้าวล่วงขอบเขตกันและกัน และโดยชอบในวิสัยของตนของตน ย่อมเป็นไปเนืองๆนะครับไม่ก้าวก่ายกันนะแม้แต่วิตกก็วิตกคนละอย่างนะครับ ถามว่าก็อะไรเป็นวิสัยของวิตกเหล่านั้น หรืออะไรเป็นขอบเขต และวิตกเหล่านั้นไม่ก้าวล่วงขอบเขตแล้วเป็นไปเนืองๆอย่างไรนะครับ คือถามถึงลักษณะของอารมณ์ที่พระองค์ตรึกนะหรือขอบเขตของการตรึกหรือว่าตรึกนี้ไม่ก้าวล่วงอะไรไม่ละเมิดอะไรเนี่ยนะครับ ก็ตอบว่า วิตกสองเหล่านี้คือเขมวิตกเนี่ยอย่างหนึ่งปวิเวกวิตกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับแบ่งอันนี้อารมณ์เป็นสองใช่ไหมครับ วิตกที่เป็นไปกับเรื่องของเขมะหรือปวิเวกะนั่นเอง ในวิตกสองอย่างนั้นเขมวิตกประกอบด้วยกรุณาหมายถึงว่าวิตกที่เป็นไปกับกรุณาอย่างวิเศษของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วยังได้ประกอบด้วยเมตตาและมุทิตาอีกเพราะฉะนั้นเขมวิตกนั้นพึงทราบว่าเป็นส่วนเบื้องต้น และประกอบด้วยสมาบัติคือมหากรุณาและสมาบัติมีเมตตาเป็นต้นนะครับ อันคำว่าเขมวิตกนั้นก็คือ กรุณาสมาบัติ กรุณาสมาบัติซึ่งกรุณาสมาบัตินั้นก็เป็นหัวหน้าของสมาบัติทั้งปวงในสายพรหมวิหารนะครับ คือเป็นประธานของเมตตามุทิตาและอุเบกขานั่นเองโดยที่มีมหากรุณานั่นแหละเป็นเป็นเบื้องแรกนะครับ ส่วนปวิเวกวิตกนั้นเป็นส่วนเบื้องต้นและประกอบด้วยพละสมาบัติยังได้รับทิพยวิหารธรรมเป็นต้นอีก คือสมาบัติที่เหลือเว้นจากพรหมวิหารเว้นจากพรหมวิหารซะ หมายถึงเช่นพละสมาบัติฌานสมาบัติอย่างอื่นๆนั่นแหละเรียกว่าปวิเวกวิตก อันนะถ้าแบ่งวิตกของพระพุทธเจ้าออกเป็นสองสายจะเห็นชัดว่าวิตกที่เป็นไปกับ พรหมวิหารเนี่ยอย่างหนึ่ง วิตกที่เป็นไปกับสมาบัติเป็นต้นเช่นฌานสมาบัติอรูปฌานสมาบัติผลสมาบัติเป็นต้นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ เขมวิตกนะที่ไม่ใช่พรหมวิหารอันนั้นชื่อว่า ปวิเวกวิตกเรื่องที่พระองค์ตรึกเนี่ยสองเรื่องนะครับ วิตกนั้น เป็นวิสัยของวิตกสองอย่างแม้นั้นด้วยประการฉนี้เพราะฉะนั้นความเป็นไปแม้เป็นไปอยู่มากในสันดานหนึ่งด้วยการซึมแทรกเข้าไปในขอบเขตย่อมไม่มีเพราะเป็นไปในวิสัยร่วมกันตลอดเวลา ในวิตกสองอย่างนั้นเขมวิตกพึงให้แจ่มแจ้ง ด้วยการหยั่งลงสู่ พระกรุณาของพระผู้มีพระภาคนะครับทีนี้คือถ้าหากว่าจะอธิบายเขมวิตกให้ชัดเจนก็ต้องเอามหากรุณาสมาบัตินั่นแหละเป็นเครื่องอธิบาย ส่วนปวิเวกวิตกก็ให้แจ่มแจ้งด้วยสมาบัติทั้งหลาย ต่อไปนี้เป็นความแจ่มแจ้งในเขมวิตกนั้นนะครับจะอธิบายลักษณะของเขมวิตกก่อน ควรกล่าวถึงเขมวิตกด้วยอำนาจปฐมฌานแม้ในสมาบัติในส่วนเบื้องต้นแห่งมหากรุณาสมาบัติ ด้วยการเห็นอาการมีความที่โลกสันนิวาสเป็นของร้อนเป็นต้นด้วยไฟมีไฟคือราคะเป็นต้น โดยในเมียที่ว่าโลกนี้ถูกเผาให้ร้อนมีแต่ทุกข์สมดังที่ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคมหากรุณาสมาบัติญาณว่า พระมหากรุณาในสัตว์ทั้งหลายหยั่งลงแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพุทธะ ผู้ทรงเห็นโดยอาการเป็นอันมากว่า โลกสันนิวาสร้อน โลกสันนิวาสสับสนวุ่นวาย เดินทางผิดโลกชรานำไปไม่ยั่งยืนโลกไม่มีที่ต้านทานไม่เป็นอิสระไม่เป็นเจ้าของละทุกสิ่งทุกอย่างไปพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสของตัณหาโลกสันนิวาสไม่มีที่ต้านทานไม่มีที่ซ่อนเร้น